รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรค กินอยู่อย่างไรไม่อ้วนช่วงสุขภาพดีสร้างได้ข้อไหล่ติดชีวิตหมดสนุกวันนี้คุณผู้ชมมาดูเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารร่างกายแก้ปัญหานี้ได้ง่ายๆกับคุณหมออาสาค่ะช่วงคุยกับหมอปวดหัวมีหลายสาเหตุมาดูกันว่าเกิดจากอะไรอาการปวดหัวบอกโรคได้ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดยยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจรจากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
รอบรู้สู้โรควันนี้ จะมาคุยเรื่องกินอยู่อย่างไรไม่อ้วน ขณะนี้เรื่องโรคอ้วนเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศชาติมากวัยรุ่นที่เดินเข้ามาผ่านเราเนี่ย10 คนเนี่ยบางวันผมนั่งนับดูนะ 4-5 คนน้ำหนักเกินครับซึ่งจะทำให้เยาวชนไทยเราเนี่ยมีโรคเรื้อรังตามมามากมายไม่ว่าจะเป็นโรคความดันสูงเบาหวานโรคมะเร็งโรคท้องผูกแล้วถ้าเป็นโรค ติดเชื้อก็จะป่วยหนักดังนั้นวันนี้จึงอยากจะแนะนำทุกท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยใดก็ตามเนี่ย เราจะทำกินอยู่อย่างไรไม่อ้วน อันที่หนึ่ง เราจะต้องเน้น ปลานะครับโดยเฉพาะปลาที่ไม่มันมาก คือปลาทะเลจะเป็นปลากระพงปลาแซลมอนปลาซาบะอะไรได้หมดนะเป็นปลาทะเล อย่างน้อยในอาทิตย์หนึ่งจะต้องมีสัก 3-4 วันที่กินปลาทะเลอันที่สองถั่วเปลือกแข็งทั้งหลายโดยเฉพาะถั่วอัลมอนด์เนี่ยจะช่วยสุขภาพดีเพราะว่าเขามีแมกนีเซียมมีโพแทสเซียมที่ครบถ้วนถ้าเราหาไม่ได้มันแพงมากเราก็กินถั่วลิสงก็ยังได้นะถั่วเหลืองถั่วดำถั่วอะไรก็ได้ก็กินถั่วสักอาทิตย์ละสัก 2-3 วันให้ได้อันที่3อันนี้ง่ายท่านจะต้องกินไข่ต้มเพราะว่าไข่ต้มเป็นโปรตีนที่ดีที่สุดมีไขมันเลวน้อยมากเลยนะอย่าไปเข้าใจผิดว่ามีคอเลสเตอรอลสูงนะเราจะต้องกินไข่ให้ได้อย่างน้อยวันละ2 ฟองแล้วแต่ว่าเรามีความเสี่ยงจากโรคอื่นๆหรือไม่ถ้าไม่มี4 ฟองยังได้เลยนะ ไม่มีแป้งแป้งเป็นศูนย์ลดน้ำหนักทำให้แข็งแรงเนื้อแน่น อันที่4อันนี้ห้ามขาดเลยคือผักใบเขียวเพราะเราต้องการสารที่อยู่ในใบเขียวเนี่ยมีพวกซิงค์ แมกนีเซียมแมงกานีสโพแทสเซียมแคลเซียมเหล็กถ้าไม่มีเนี่ยเราจะเอาอะไรไปสู้กับ โรคภัยไข้เจ็บแล้วร่างกายเราจะแข็งแรงได้ไงข้อสุดท้ายที่อยากจะทุกคนต้องทำก็คือหลีกเลี่ยงเรื่องการกินกาแฟและชามากเกินเหตุกาแฟก็วันละสักไม่เกิน2 แก้วนะแนะนำให้กินชาคาโมไมล์เพราะในชาคาโมไมล์นี่มี แอนติเจนินเนี่ยมันเป็นสาร ที่มีประโยชน์ต่อระบบประสาทละมากแล้วมันก็จะมีกาบ้าอยู่ในนั้นด้วยนะฮะในกาบ้านี่ก็คือตัวที่จะทำให้การเชื่อมต่อของเซลล์ประสาททำงานได้ดีขึ้นทำให้เราคิดแล่นจำแม่นแล้วก็ไม่หลงลืมสิ่งที่เราต้องพึงระวังก็คือการกินแป้งเกินผมอยากแนะนำว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่ควรกินข้าวเกิน2 ทัพพีเพราะเราได้แป้งจากอย่างอื่นเยอะแล้วคือเช้าทัพพีกลางวันทัพพีหนึ่งเย็นไม่ต้องกินข้าวเลย อย่าไปกินอาหารระหว่างมื้อ เพราะกินอาหารระหว่างมื้อเนี่ยจะทำให้อินซูลินหลั่งตลอดเวลา จนถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็จะออกมันก็หิวตลอดก็ต้องกินตลอดถ้าจำเป็นระหว่างมื้อจะกินเนี่ยขอให้เป็นน้ำเปล่า หรือนมถั่วเหลือง เป็นต้นนะ 1. ห้ามกินของว่างระหว่างมื้อ กินเฉพาะมื้อใหญ่นะ 2. จะต้องไม่นอนดึกถ้านอนดึกเกินเที่ยงคืนไปเนี่ยโกรทฮอร์โมนมันไม่ออกนะ ถ้าโกรทฮอร์โมนไม่ออกเผาผลาญ แย่ลงเลยเป็นศูนย์เลยกินไปเท่าไหร่ก็กลายเป็นไขมันสะสมหมด ข้อที่3ดื่มน้ำให้มากพอเพียงพอก็ประมาณ8 แก้วเพราะน้ำคือตัวที่จะพาเอาสารต่างๆไปเผาผลาญถ้ากินน้ำน้อย อาหารเข้าไปมันก็ไปไม่ได้มันก็ติดขึกติดขักอยู่ตรงไหนก็กลายเป็นใช้ไม่ได้ใช้ก็ท้ายสุดก็กลายเป็นไขมันข้อที่4การอดอาหารไม่ใช่คำตอบสุดท้ายในการลดน้ำหนักนะฮะ ต้องกินอาหารให้ครบ3 มื้อแล้วอย่ากินอะไรจุกจิกข้อที่5เราจะต้องยืดออกกำลังกายเดินให้ได้วันละสักชั่วโมงติดต่อกันครึ่งชั่วโมง2 ครั้งโดยเฉพาะตอนเช้าตื่นมาก่อนกินอะไรเลยนะท่านไปเดินสักครึ่งชั่วโมงทำได้สักเดือนหนึ่งน้ำหนักท่านจะลง4 กิโลถึง6 กิโลเลย ขอให้ท่าน ทำตัว ให้เป็นประโยชน์โดยกินอยู่ไม่อ้วน โรคภัยไข้เจ็บจะไม่มาหานะครับขอให้ทุกท่านโชคดี ปลอดโรคปลอดภัยครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย
บีบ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  QP มาโย บีบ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  QP มาโย
QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เรื่องของข้อต่างๆนี่สำคัญมากๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของข้อไหล่ติดชีวิตหมดสนุก ร่วมพูดคุยกับคุณหมออาสาธีระนวกรรม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการบริษัทมิตรไมตรีการแพทย์จำกัด คุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมออาสาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องสาเหตุต่างๆ คุณหมอไอ้ข้อไหล่นี่มันอยู่ตรงไหน
อืม
รู้แต่หัวไหล่รู้แต่ว่าไอ้ตรงนี้คือไหล่แต่คำว่าข้อไหล่นี่มันอยู่ตรงไหนคะ
อา ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าปกติข้อต่อครับผมมันคือส่วนที่กระดูก2ชิ้นมาเชื่อมต่อกันแล้วก็จะมี
อืม อ๋อ
ส่วนของเหมือนเป็นถุงปลอกหุ้มนะครับเนาะที่จะ
ค่ะ
มีน้ำหล่อเลี้ยงทำให้เกิดการเคลื่อนไหวได้นะครับเนาะข้อไหล่ก็คือโอเคล่ะก็คือกระดูกต้นแขนกับ
อืม
กระดูกส่วนของตัวสะบักนะครับเนาะมาต่อเชื่อมกันแล้วก็มีตัวปลอกหุ้มข้อไหล่อยู่ตรงนี้นะครับเนาะซึ่งปกติแขนเราก็มีหน้าที่การยกเหยียดเนาะทำกิจวัตรประจำวันต่างๆครับผม
ตรงนี้ ค่ะ อืม ค่ะ
อา
คุณหมอเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้า
อืม
แสดงว่ากลุ่มคนที่จะมีอาการเสี่ยงหรือว่าเป็นโรคนี้อาการนี้ก็คือส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุเหรอคะคุณหมอ
โอ้จริงๆต้องบอกว่าเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งเนาะเพราะจริงๆแล้วครับส่วนของข้อไหล่ติดเนี่ยเราพบได้ทุกช่วงวัยเลยต้องบอกแบบนี้ครับผมต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนครับว่าตัวภาวะข้อไหล่ติดอะครับผมมันเป็นการอักเสบแบบเรื้อๆรังๆของบริเวณภายในข้อไหล่
อ๋อ อืม อื
เกิดเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเกาะเกี่ยวกันทำให้การเคลื่อนไหวจากเดิมที่มันคล่องตัวดีกลายเป็นว่ามันมีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่หนาตัวการเคลื่อนไหวก็จะไม่คล่องตัวเหมือนปกติผม
ม ค่ะ แล้วสาเหตุหรือว่าปัจจัยที่คุณหมอบอกพฤติกรรมมีอะไรบ้างคะที่มันเสี่ยง
จริงๆต้องบอกว่าสาเหตุของตัวข้อไหล่ติดอะครับผมมันจะมีอยู่2ส่วนหลักๆเลยครับ
อืม
1คือเรื่องของการใช้งานที่มากเนาะหมายความว่าโอ้ถ้าเกิดใช้งานมันเยอะเนาะมันเกิดการบาดเจ็บซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับเนาะ
ค่ะ
พวกเนี้ยก็จะเป็นลักษณะที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดการหนาตัวของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันภายในข้อก็จะไปกดรัดนะทำให้เกิดอาการได้กับอีกกลุ่มหนึ่งครับผมคือพวกที่ไม่ได้ใช้งานเลย
อืม ค่ะ
อยู่นิ่งๆเนาะ
ค่ะ
เช่นกระดูกหักจะต้องดามกระดูกต้องอยู่นิ่งๆนะ
อื
หรือว่ากลุ่มคนไข้ที่แบบทุพพลภาพครับโรคหลอดเลือดสมองกลุ่มคนไข้ติดเตียงที่เขาไม่ได้ขยับตัวเลยเนาะข้อไหล่ก็จะเริ่มติดเริ่มแข็งเพราะว่าเกิดจากการที่ไม่ได้ใช้งาน
ม โอ้โฮถ้าใช้มากเกินไปหรือว่าไม่ได้ใช้เลยอันนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดข้อไหล่ติดได้คุณหมอ
ถูกต้องเพราะว่าจริงๆพวกนี้เป็นสาเหตุหลักๆเลยครับเนาะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของอาการนะครับผมของข้อไหล่ติดนะครับผมมันจะมีอยู่3ระยะครับ
ค่ะ สังเกตยังไงคุณหมออยากรู้แล้วค่ะ
จริงๆต้องเล่าให้ฟังว่าระยะแรกครับคือระยะเริ่มต้นเนาะ
อืม
คนไข้ก็จะมาหาหมอหรือว่ามีอาการเจ็บเวลาเคลื่อนไหวยกนิดเดียวก็เจ็บแล้วเนาะหรือบางคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มได้ยินเสียงกรอบๆแกรบๆในข้อเนาะอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่เริ่มบ่งชี้พวกนี้ส่วนใหญ่จะมาเด่นๆด้วยเรื่องของปวดเรื่องเจ็บเนี่ยแหละครับผม
อืม ค่ะ อืม ค่ะก็คือถ้าสมมุติว่า2อาการนี้ก็เข้าข่ายแล้วไปหาหมอได้เลย
ก็อาจจะต้องเริ่มไปประเมินอาการแล้วเพราะว่าไม่งั้นถ้าปล่อยให้อาการเจ็บเป็นไปเรื่อยๆครับผมมันจะเข้าสู่ระยะที่2ที่เรียกว่าระยะข้อติด
อืมค่ะ อืม อ
ตอนืนี้จะกลายเป็นว่าอาการเจ็บไม่ค่อยเจ็บแล้ว
ม
แต่จะกลายเป็นเอ๊ะทำไมมันเคลื่อนไหวได้ไม่สุด
ค่ะ อันนี้คือต่อเนื่องจากเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกอืม
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าถ้าอาการเจ็บมันเป็นมาเรื่อยๆแปลว่ามันเริ่มมีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันบางอย่างเกิดขึ้นภายในข้อเรื่อยๆแล้ว
ค่ะ
มันเริ่มทำให้การเคลื่อนไหวมันผิดปกตินี่ก็จะเริ่มเป็นระยะที่เข้าสู่ระยะที่2เรียกว่าระยะข้อติดครับผม
อืม ค่ะ
แล้วก็ระยะสุดท้ายนะครับเนาะก็เรียกว่าระยะสุดท้ายเลยครับผมเนาะก็จะเป็นระยะที่การเคลื่อนไหวไม่สามารถทำได้เหมือนเดิมและ
ระยะต่อไป ค่ะ อืม
ยกไม่ขึ้นเราเคยเห็นอยู่เนาะแบบอย่างคนไข้ทุพพลภาพที่แบบโอ้ขยับแขนไม่ได้เลยแข็งทื่อเหมือนเป็นกระดูกชิ้นเดียวกันอันนี้เป็นระยะสุดท้ายละ
อื ม ค่ะ
ครับผม
เวลาถ้าสมมุติว่าเอาคุณหมออาสาฟังแบบนี้แล้วเดินไปหาคุณหมอตั้งแต่ระยะ1ระยะ2วิธีการรักษาของคุณหมอเองจะรักษายังไงคะ
ผมต้องคุยแบบนี้ครับว่าเราดูในส่วนการวินิจฉัยก่อนเนาะก็จะใส่การซักประวัติการตรวจร่างกายดูว่าเริ่มมีเจ็บเวลาเคลื่อนไหว
อืม ค่ะ อืม
อาจจะเริ่มมีเริ่มติดเริ่มอย่างคุณผู้หญิงก็อาจจะปลดเสื้อในไม่ได้และ
เออ
ยกแขนได้ไม่สุดละนะครับเนาะมีการจำกัดการเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม
รวมถึงถ้าเกิดสมมุติว่าอาการเป็นเยอะก็อาจจะอาศัยการตรวจเพิ่มเติมเช่นการเอ็กซเรย์นะครับหรือการทำ
ค่ะ
MRI เพื่อดูโครงสร้างภายในข้อไหล่ก็จะเป็นการวิธีการตรวจประเมินและวินิจฉัยโรคครับผม
อืม จะได้ละเอียดมากขึ้นนั่นเองแล้วข้อไหล่ติดเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราปล่อยไว้มันจะเป็นโรคที่คุณหมอพูดถึงหรือว่าโอกาสที่จะร้ายแรงกว่านี้มีไหมคะคุณหมอ
ครับ อย่างที่บอกมันก็เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันละมันมีผล
อืมกระทบเลย
ใช่เนาะการขยับเขยื้อน การช่วยเหลือตัวเองต่างๆก็จะมีผลเยอะครับ
อืมค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมที่ฟังอยู่เอาคุณหมอไปวินิจฉัยไปอะไรแล้วขั้นตอนการรักษานานไหมคะคุณหมอ
ผมคุยแบบนี้ครับว่าการรักษาครับมันจะมีอยู่3ส่วน
อา
เนาะหนึ่งเลยคือเรื่องของถ้าเกิดวัตถุประสงค์เราคือต้องการลดปวดเนาะก็คือไม่ให้ปวดก็คือการใช้ยากลุ่มลดการอักเสบลดการปวดทั่วไปนะอาจจะเป็นรูปแบบยาทายากินต่างๆเนี้ยใช้ได้อยู่แล้วอันนี้คือเรื่องของรูปแบบการใช้ยาเพื่อช่วยบรรเทาอาการเนาะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมบรรเทานะคะอันนี้คือบรรเทา
อันนี้คือบรรเทาอาการไม่ให้ปวดเนาะวัตถุประสงค์ที่2เนาะเราบอกแล้วว่าข้อไหล่ติดมันจะปวดแล้วมันจะเริ่มติด เนาะ
อืม
เราก็จะมีเรื่องของการทำกายภาพบำบัดด้วยตนเองนะครับเนาะก็คือ2ท่าหลักๆนะครับเนาะท่าแรกก็จะเป็นเรื่องของการเคยเช็ดตัวเนาะ
อ๋อผ้าเช็ดตัวเวลาเราเช็ดตัวใช่ไหมคะคุณหมอ
<laughs> ผ้า เป็นผ้าเช็ดตัวถูหลังเลยครับอันเนี้ยก็จะเป็นท่าที่สามารถที่จะเสริมเรื่องของการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ได้แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าแกว่งตุ้มนาฬิกานะครับเนาะอันนี้ก็สามารถปฏิบัติได้เองทำง่ายๆมากเลย
อืม อืม ค่ะ
ครับผม
ก็ถ้าสมมุติว่าเรากายภาพแล้วมันคือมันจะดีขึ้นเพราะว่าอันนี้เป็นคำแนะนำจากคุณหมอแนะนำมา
อืม อา
สามารถฝึกทำได้ที่บ้าน
ใช่ครับผมครับ
นอกจากการใช้ยาการกายภาพแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณหมอ
คือถ้าเกิดการดูแลด้วยตัวเองเนาะการใช้ยาหรือของการทำกายภาพบำบัดแล้วมันยังไม
ไม่ดีขึ้น
่สามารถไม่ดีขึ้นไม่สามารถรักษาได้ดีขึ้นนะครับผมก็อาจจะต้องไปดูเรื่องของการรักษาเฉพาะทางแล้วก็จะเป็นเรื่องของการเช่นการฉีดยาพวกกลุ่มสเตียรอยด์เข้าข้อเพื่อลดการอักเสบนะครับเนาะหรือว่าถ้าเกิดรักษาด้วยการฉีดยาแล้วก็ยังไม่ดีจริงๆสุดท้ายแล้วครับถ้ามันมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันเยอะๆครับก็อาจจะต้องไปสู่เรื่องของการ
อืม อืม ค่ะ
ผ่าตัด
อืม
เนาะการผ่าตัดก็จะมีทั้งรูปแบบผ่าตัดเปิดแล้วก็ปัจจุบันนะครับผมเรื่องของเทคโนโลยีการผ่าตัดก็ดีขึ้นก็จะมีเรื่องการผ่าตัดที่เป็นผ่าตัดส่องกล้องครับผม
ค่ะ ค่ะฟังที่คุณหมอพูดมาแล้วคงไม่มีใครอยากจะมาถึงตรงนี้นะคะคุณหมอเอาช่วงสุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากหน่อยค่ะวิธีการป้องกันที่เราจะไม่เป็นข้อไหล่ติดชีวิตจะได้ไม่ต้องหมดสนุกนะคะคุณหมอฝากทิ้งท้ายนี้ค่ะ
<laughs> ครับก็ฝากอย่างนี้แล้วกันครับว่าจริงๆภาวะข้อไหล่ติดอะครับเป็นภาวะที่พบได้ทุกวัยนะครับเนาะเราสามารถที่จะพูดง่ายๆว่า ถนอมการใช้งานของข้อไหล่เราแล้วก็มีการเคลื่อนไหวการใช้งานมันอย่างสม่ำเสมอเอาแต่พอดีนะครับเนาะ
อืม ค่ะ
ฮะ
นี่ก็คือตรงเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าสาเหตุมันก็เกิดจากพฤติกรรมเราถ้าเราไปลดเรื่องของพฤติกรรมที่มันเสี่ยงได้สาเหตุมันก็จะลดไปด้วยแล้วก็เราก็จะยังสนุกกับชีวิตนี้นะคะจะได้ไม่ต้องทรมานนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมออาสามากๆนะคะ
ครับ ใช่ครับผม <laughs> ครับผม ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของอาการปวดหัว ปวดหัวบอกโรคได้ จริงแท้แค่ไหน แล้วก็สาเหตุแต่ละอาการนี้เป็นอย่างไร มาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มีพูดอย่างนี้ผิดไหมคุณหมอว่าอาการปวดหัวนี่มันสามารถบอกโรคได้
ถูกต้องเป๊ะเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ไม่ 100% นะครับ
หรอคุณหมอ
ไม่ใช่ว่าโอ้โฮฉันเป็นตรงนี้ต้องเป็นโรคนี้เท่านั้นไม่ได้
<laughs> อ๋อวันนี้ก็เลยต้องมาหาสาเหตุแล้วก็ให้คุณหมอบอกหน่อยว่าปวดแต่ละแบบแต่ละอย่างนี่มันต่างกันยังไง
นะครับ ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่คุณมี่บอกครับว่า ตำแหน่งของที่ปวดนะครับ หัวเนี่ยมันมีตั้งแต่นะตั้งท้ายทอยขมับนะครับ กระบอกตานะครับ แล้วก็กลางศีรษะ
อืม ค่ะ
นะ มันมีหลายตำแหน่ง ซึ่งตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับอวัยวะข้างใน
อืม
นะครับ ถ้าสมมุติปวดแถวท้ายทอยมากๆ อาจจะเกี่ยวกับต้นกระดูกต้นคอได้
ค่ะ
นะครับ อาจจะมาจากหมอนรองกระดูกคอที่มีปัญหามันเลยทำให้ตึงรั้งมาที่ท้ายทอยได้
อืม
นะครับ ซึ่งพวกนี้จะมีตาพร่ามัวด้วย
ค่ะคุณหมอ
นะครับ มันสัมพันธ์กัน เพราะว่า สมองส่วนที่อยู่ท้ายทอยควบคุมการมองเห็น
อืมสำคัญมากๆเลยนะคะคุณหมอ
นะครับเพราะฉะนั้น คืออย่างเงี้ยถ้าเราได้เรียนรู้ร่างกายเราจะรู้สึกสนุกมากนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ทำไมกดตรงนี้แล้วตาสว่างเคยไหมไม่รู้นะ
เคยได้ยินว่าเวลาแบบ
เค ยมีใครแบบนวดคลึงๆตรงท้ายทอยตรงฐานกะโหลกแล้วรู้สึก
ผ่อนคลายอืม
บางทีตาสว่างขึ้นนะครับเพราะว่า ส่วนนี้มันเกี่ยวกับการมองเห็นนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครปวดตรงขมับ ปกติคุณมี่เวลาปวดหัวปวดที่ไหนครับ
นี่ก็ปวดระหว่างคิ้วบ้างขมับบ้างถ้าแบบวันไหนที่นอนไม่พอกาแฟไม่ถึง <chuckles> ก็จะมีอาการแบบนี้ประมาณนี้ค่ะคุณหมอ
โอเค โอเค ครับ นะก็ขมับส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากความเครียด นะครับการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ
อืมค่ะ อันนี้ก็ตรงเลยนะคะ
นะครับ นะแล้วก็ ถ้าเราปวดขมับเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือจะมาจากบ่าที่ตึงด้วย ออฟฟิศซินโดรม
ทำงาน นั่งทำงานที่ออฟฟิศไม่ได้
นะ นั่งทำงานเกร็งแขนยกแขนขึ้นหรือขับรถเกร็งหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยแล้วอดนอนสัก
ขยับ
2-3 คืนเนี่ยมาละก้อนจะมาที่บ่าละบ่าจะแข็งและพวกนี้จะปวดขึ้นขมับ
อืม ค่ะ อ
งั้นเวลาปวดขมับก็ให้หาสาเหตุตรงนี้ไว้ด้วยก่อนเพราะอันนี้มันแก้ไขเบื้องต้นได้กดนวดเองก่อน
ืม ค่ะ อืม
ยืดดีๆก็หายได้
ค่ะ
นะครับแต่ที่บางคนจะเจออีกก็คือปวดตรงกระบอกตา
อ้อใช่ค่ะคุณหมอ
นะครับปวดตรงโหนกแก้ม
อืมเคยมีเป็นบ้างถ้าสมมุติว่าอากาศเปลี่ยนเนี่ยเป็นภูมิแพ้ด้วยก็จะมีบ้างคุณหมอ
นะครับ โอ้ไปอีกแล้วเอ๊ะวันนี
<laughs> คุย้ถูกคน
ครบทุกเรื่องเลย
ถูกคนถูกโรคนะคุณหมอนะ
นะครับ บอกว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย ส่วนใหญ่จมูกจะตันใช่ไหม
ค่ะ อืม
หายใจไม่โล่งพวกนี้ทิ้งไว้นานๆจะเกิดไซนัสอักเสบ
ใช่ค่ะ อืม
ซึ่งไซนัสที่เจอบ่อยๆจะอยู่ที่ตรงนี้นะตรงกระ หัวคิ้วและก็ตรงแถวโหนกแก้มเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เราปวดแถวนี้โหนกแก้มหรือหัวคิ้วบ่อยๆแล้วก็มีประวัติเป็นไซนัสหายใจไม่ค่อยโล่งมีน้ำมูกไหลลงคอบ่อยๆหรือมีอาการหายใจมีกลิ่นบ่อยๆเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
อันนี้ให้นึกถึงละไซนัสอักเสบได้ทำให้เกิดปวดได้เหมือนกัน
ค่ะคุณหมอ
นะครับอีกอันนึงที่เจอได้นะครับแล้วเจอแต่ก็เจอได้ไม่บ่อยนักนะครับคือปวดกลางศีรษะ
อืม
พวกนี้จะปวดหนักๆปวดมากปวดกลางคืน
เหรอคะคุณหมอ
นะครับซึ่งอันนี้ต้องไปพบแพทย์
อันนี้หนักกว่าเพื่อนไหมคะคุณหมอ <laughs>
นะครับ ก็ยังไม่อยากบอกว่าหนักกว่าเพื่อนแต่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ท่านปวดกลางศีรษะเนี่ยมันไม่ได้มีอวัยวะอื่นนอกจากในสมอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ สมอง
นะครับเพราะฉะนั้นควรจะไปพบแพทย์ นะครับแพทย์อาจจะไปเช็คก่อนว่าโอ้สายตามองเห็นชัดไหม
ค่ะ อืม
นะครับมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีกไหมหรือมีอาการ เรื่องของชาร่วมด้วยไหมเพราะอันนั้นอาการเตือนของในสมองมากกว่าครับ
ค่ะ อืมก็คือต้องหาสาเหตุนั่นเองควบคู่กันไปแล้วก็จะได้วินิจฉัยถูกได้รักษาถูกถูกต้องไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ถ้าอาการอื่นๆหรือพฤติกรรมอื่นๆอย่างที่มี่เล่าให้คุณหมอฟังบางคนว่าปวดจากการดื่มกาแฟไม่พอไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคำพูดทั่วไปแล้วบางท่านน่ะถ้าเป็นสุภาพสตรีถ้าเป็นประจำเดือนด้วยก็จะมีอาการปวดหัวร่วมด้วย
อือฮึ ครับ ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็เกี่ยวกับร่างกายภายในเรา
ใช่ครับเกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวกับการพักผ่อน
ฮอร์โมนต่างๆ <chuckles> ค่ะ
เกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่มันตึงง่ายขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าระดับความทนทานมันต่ำนะครับในบางช่วงของ
ค่ะ
ชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มีอะไรนิดนึงก็ปวดขึ้นมาได้นะครับแต่ถ้าได้นอนพักถ้าได้ดูแลประคบบางคนก็เอาประคบเย็นเนาะนะครับเวลาปวดหัวเนี่ยประคบเย็นน่าจะได้ผลดีกว่านะครับ
อืม ค่ะ ผ่อนคลายนะคะคุณหมอ
ใช้เจลเย็นใช้น้ำแข็งห่อผ้ามาประคบแล้วนอนพักหลับตานะครับก็คือทำให้ร่างกายได้รีแลกซ์หน่อยก็จะดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ แล้วโรคอื่นๆที่มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของอาการปวดศีรษะอย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าสมมุติว่าปวดตรงกลางศีรษะนั่นคือสมองแต่ถ้าบางคนบอกว่าคุณหมอหลอดเลือดนี่เกี่ยวข้องไหมบางคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าภาวะอะไรที่จะสังเกตได้ถ้าเป็นความดันอย่างเงี้ย
อ่า โอเค
คุณหมอมันปวดเหมือนกันไหม
โอ้เป๊ะเลยที่ผมอยากจะเตือนประชาชนเพราะว่าคนไข้หลายคนมาบอกว่าความดันอ่ะไม่เป็นหรอก
ใช่ไหมคะ เออ
ผมถามว่ารู้ได้ยังไงเคยวัดไหม
<laughs>
อ๋อไม่เคยแต่ไม่ปวดหัวไง
ค่ะ อ๋อไม่ปวดหัวก็เลยคิดว่าไม่เป็น
ไม่เป็นความดันเพราะมันมีความเชื่อว่า
เออ
คนที่เป็นความดันจะต้องมาด้วยปวดหัวปวดขมับ
อืม ปวดหัวมากๆหรือว่าบางทีอาการแบบมาแล้วอุ๊ยทำไมมันเฉียบพลันอย่างงี้
นั่นนะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกในรายการนี้ไปเลยนะครับแล้วก็รีบกระจายออกมาเลยนะว่า
ค่ะ
ความดันโลหิตสูง
เออ
นะที่บอกว่าเป็นความดันสูงเนี่ย จะไม่ได้มาด้วยอาการปวดหัวนะครับ
เหรอคุณหมอ
ส่วนใหญ่ไม่มีอาการอะไรเลยแต่ไปวัดความดันแล้วมันเกิน140 90นะครับ
อืม
จะไม่ใช่ว่าต้องรอปวดหัวแล้วถึงจะบอกว่าต้องรักษาความดันนะครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเป็นโรคความดันแล้วปวดหัวนั่นน่ะความดันน่าจะทะลุ180หรือ200แล้ว
โอ้โฮอันนั้นคืออาการ
ซึ่งมีโอกาสที่จะหลอดเลือดสมองแตกแล้ว
โอ้คุณผู้ชมคะฟังที่คุณหมอบอกนี่คือต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อน
ครับ
แล้วถ้าคุณผู้ชมบอกว่าฉันไม่เป็นหรอกแต่ถ้าไปวัดแล้วมันเริ่มคุณหมอเริ่มจ่ายยามาแล้วเริ่มมีอาการแล้วแล้วก็วันหนึ่งรู้สึกว่าปวดหัวปี๊ดหรือหนักๆมากๆอันนี้ต้องทำตัวยังไงคุณหมอต้องยังไง
ใช่ใช่ใช่ อา ถ้าเป็นความดันและปวดหัวปี๊ดขึ้นมาลองดูก่อนว่าปวดตำแหน่งไหน
อ๋อ
นะถ้าบอกว่าโอเคปวดขมับปวดท้ายทอยลองดูซิว่ามีสาเหตุอะไรแต่ถ้า
คุณหมอ อืม
วัดความดันเลยทันทีถ้าปวดหัวปี๊ดขึ้นมาเครื่องวัดความดันน่าจะต้องมีใกล้ตัวแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
วัดเลยถ้ามัน200 180อย่างเงี้ยครับตัวบนนะ
อืม ค่ะ
ก็รีบนอนพักแล้วกินลองดูสำรวจตัวเองก่อนว่าลืมกินยาหรือเปล่า ถ้าลืมกินรีบกินยาเข้าไปเลยนะครับ
อืม ค่ะ
รีบกินยาที่เราลืมไปได้เลยแล้วก็ รีบไปพบคุณหมอได้เลยนะเป็นภาวะฉุกเฉิน
อืม
เพราะว่าถ้าความดันเอามันไม่ลดเนี่ยเส้นเลือดสมองแตกเดี๋ยวเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้
ค่ะ อื
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเตือนกันนะครับปวดหัว
ม
ขึ้นมาลองเช็คก่อนว่าตัวร้อนไหมมีไข้ไหมนะครับถ้ามีก็ต้องไปหาสาเหตุของไข้อีกนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับก็อาจจะต้องมานั่งดูแหละความดันขึ้นไหมหรือเป็นจากอวัยวะส่วนไหนที่มันเป็นตัวเตือนเรานะครับ
อืม ค่ะสุดท้ายนี้คุณหมอฝากหน่อยค่ะว่าอาการปวดหัวจริงๆแล้วมองข้ามได้ไหมอะสรุปอย่างนี้ดีกว่า
ครับก็ปวดหัวเป็นอาการที่เจอกันได้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเด็กวัยทำงานหรือผู้สูงอายุนะครับอย่าเพิ่งไปตกใจกับมันนะครับเรารู้จักมันให้ได้ว่ามันเกิดจากอะไรสำรวจตัวเองให้ได้นะครับว่ามันเกิดจากส่วนไหนของร่างกายนะครับ ถ้าเกิดเราความดันสูงก็รีบไปพบคุณหมอรีบรับประทานยานอนพักผ่อนนะครับถ้าไม่ได้เกิดจากความดันไม่มีไข้ก็ลองสังเกตดูตัวเองนะครับว่าเป็นจากภูมิแพ้เป็นจากสายตาหรือเปล่าหรือเป็นจากเรื่องของ ใช้กล้ามเนื้อมากไปเคี้ยวเยอะไปมันทำให้เกร็งขึ้นมาได้หรือเปล่าหรือใช้งานออฟฟิศมากเกินไปก็ทำให้เกร็งกล้ามเนื้อได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็
อืม ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราดูแลเบื้องต้นได้แต่ถ้าไม่ดีขึ้นอย่าลืมนะครับรีบไปพบแพทย์นะครับเพื่อหาสาเหตุที่เหมาะสมต่อไปนะครับ
ค่ะรักษาสุขภาพนะคะคุณผู้ชมอย่าเครียดมากอย่าอยากได้นั่นอยากได้นี่มากอันนี้ไม่ชอบเป็นค่ะแล้วก็ปวดหัวเลยค่ะคุณหมอรวมถึงไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนี่ก็ปวดหัวเหมือนกันนะคะคุณหมอนะคะ
อืม ครับ <chuckles> เออ ได้นั่นก็ปวด
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่มาให้ความรู้แล้วคุณผู้ชมนำไปปรับใช้ดีแน่นอนนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลาไปเลยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
บุกตราคอนยากิเส้นดีๆได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ